ในช่วงตอนที่จูจูตสุไคเซ็นมันบูมมากๆ ผู้คนต่างพูดถึงความหล่อของโกโจ ความออร่าของโทจิ ไม่ค่อยได้สน setting เนื้อเรื่องกันมากเท่าไหร่ จะยังไงก็ตาม ในช่วงที่ตัว anime มันโด่งดังมากๆครับ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสรับชมมันเหมือนกัน ซึ่งการได้เห็นเหล่านักไสยเวทหาทางจัดการกับเหล่าคำสาปตัวร้าย มันก็ให้ความรู้สึกคล้ายกับพ่อมดองเมียวจิเหมือนกัน ทำให้ผมนึกถึง anime มังงะเก่าเรื่องหนึ่งจำได้ว่าชอบมาก ผมน่าจะเคยโพสต์ลงเพจไป ที่พอคิดถึงทีไร สิ่งแรกที่เข้ามาในหัว มันคือเพลงเปิดที่ติดหูมากๆครับ ถึงขนาดไม่ได้ดูมาเป็น10 ปี แต่พอนึกถึงมันเมื่อไหร่ทำนอง มันก็เข้ามาในหัวทุกที ชาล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 า ไม่ใช่ชาลาเฮชาลาของดราก้อนบอลครับ ทว่านอกจากทำนองนั้นแล้ว สิ่งที่เข้ามาในหัว มันคือคำสามคำครับ เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากๆ ราวกับการกางอาณาเขตในจูจิสึเลย จะสู้กลับก็ทำไม่ได้ หนีก็หนีไม่ได้ ได้แต่นั่งรอความตายอย่างเดียว ตามคำนั้นคือล้อมวางผนึก ในวันนี้ผมจะพามาดูเรื่องราวของ Kekaishi ผู้ผนึกมารกัน Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา 2 ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover 2.0 ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ Kekaishi หรือผู้ผนึกมารในชื่อไทย ตัวมันเป็นมังงะรุ่นเดอะครับของอาจารย์เยลโลทานาเบะ เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ตีพิมพ์ลงให้กับนิตยสารรายสัปดาห์ของโชงะคุคัง ชื่อ Weekly Shonen Sunday สำหรับใครที่สงสัย โชงะคุคัง เป็นบริษัทที่ก่อตั้งชูเอชะนะครับ แต่ก็เป็นบริษัทแยก ไม่ได้อยู่ในเครือเดียวกัน ตัว Kekaishi ได้ตีพิมพ์มาตั้งแต่ช่วงตุลาคมปี 2003 ครับ เกือบจะ 22 ปีมาแล้ว เพราะงั้นคนที่ทันอ่านเนี่ยก็ถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับ ก่อนที่ตัวมันจะจบลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ เมษายนปี 2011 10 กว่าปีที่แล้ว มีทั้งหมด 35 เล่มจบ ก็จะ reprint ออกมาในช่วงปี 2020 18 เล่มจบ เป็นการตีพิมพ์แบบคันเซนบัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ภาษาบ้านเราเนี่ยน่าจะหมายถึง Big Book คุณภาพดีขึ้น สีสดขึ้น กระดาษใหญ่ขึ้น โดยตัวซีรีส์ Kekaishi ตัวมันได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับ ในปี 2011 เนี่ยขายได้ไปมากกว่า 15 ล้านเล่มนะครับ ติด 1 ใน 4 อันดับมังงะที่ขายดีที่สุดของปี 2008 ก่อนจะเลย 17 ล้านเล่มในปี 2020 ทว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตัว Kekaishi มันประสบความสำเร็จมากถึงขนาดนี้ มันก็คือเวอร์ชัน anime ครับ ในช่วงปี 2005-2006 ทาง Sunrise ได้หยิบ Kekaishi มาดัดแปลงเป็น anime ลงให้กับสถานีนิปปองทีวีมาพร้อมกับเพลงเปิดที่ติดหูมากๆครับ ชาลาลาอายาคาชิไนท์ของอุระซาเอกะ on air มาตั้งแต่ช่วงท้ายของปี 2006 ก่อนจะจบลงไปในช่วงต้นปี 2008 เบ็ดเสร็จ 52 ตอนด้วยกัน ลองไปหาชมกันได้นะครับ นอกจากนี้ผมว้าวมาก ตัว Kekaishi เนี่ยมันมีเกมด้วยนะครับ 3 ภาค ลงให้กับ Nintendo Wii แล้วก็ Nintendo DS แต่เท่าที่ผมลองไปหาดู มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้วยความที่พลังในเรื่อง มันเป็นล้อมวางผนึกใช่ไหมครับ ตัวเกมมันเลยมีอยู่แค่นั้น ในส่วนมังงะ Kekaishi ลิขสิทธิ์ไทยเป็นของสยามอินเตอร์นะครับ ไม่ต้องไปหานะครับ ไม่มีขายแล้ว ต้องไปหาซื้อเป็นเศษเอา ส่วน anime เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีในสตรีมมิ่งเจ้าไหน โดยสำหรับใครที่อยากติดตามตัวอาจารย์ผู้เขียนนะครับ อาจารย์เยลโล่ยังออกมังงะเรื่องใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ Birdman จบไปแล้ว กับไคเฮนวิสาดกำลังเขียนอยู่ เพิ่งออกมา 2 เล่มมั้งนะครับ ถ้าจะไม่ผิด ผู้ผนึกมารมันเป็นเรื่องราวของหน้าที่หน้าที่หนึ่ง คือเหล่าผู้ผนึกมารตามตำนานแล้วเมื่อ 500 ปี ก่อนที่สองเพื่อนสมัยเด็กโทคิเนะและโยชิโมริจะเกิด มันได้มีขุนนางประจำเมืองแห่งหนึ่ง มีพลังที่สามารถดึงดูดเหล่าอายาคาชิมาได้ โดยเหตุนั้นเจ้าเมืองเลยเรียกนักขับไล่ปีศาจมาขจัดและปกป้องตัวปราสาทเอาไว้ เขาคือชายที่ชื่อโทคิโมริฮาซามะ ซึ่งในวันหนึ่งแม้ตัวเจ้าของปราสาทหรือขุนนางจะตายไปแล้วทว่าตัวพลังวิญญาณที่ได้ดึงดูดเหล่าอายาคาชิกลับไม่หายไปไหนครับทำให้มันยังคงมีปีศาจสัตว์ประหลาดวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นสร้างความวุ่นวายให้ผู้คนมาอย่างช้านานทำให้คนภายในบริเวณนั้นเชื่อว่าพื้นที่แห่งนี้มันต้องสาปพร้อมกับเรียกมันว่าคาราสึโมริ ซึ่งในช่วงเวลาต่อมาตอนที่ความเชื่อพวกนี้มันหายไปแล้วคาราสึโมริรวมถึงพื้นที่รอบๆมันเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ได้รับการพัฒนาสร้างเป็นเมืองขึ้นมาก็จะมีโรงเรียนขนาดใหญ่ถูกก่อตั้งขึ้นใช้ชื่อเดียวกันเลยโรงเรียนมัธยมคาราสึโมริ ทว่าไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นในสื่ออื่นครับที่ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งคนไม่เชื่อพลังเหนือธรรมชาติอะไรพวกนี้มันก็จะยิ่งอ่อนแอลงแต่กลับคาราสึโมริมันไม่ใช่แบบนั้นยิ่งเวลาผ่านไปพลังภายใต้พื้นที่แห่งนั้นมันกลับแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆและยังคงดึงดูดเหล่าอายาคาชิเช่นเดิม เชื่อกันว่าถ้าอายาคาชิตนไหนสามารถดูดพลังใต้คาราสึโมริได้สำเร็จพวกมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นทวีคูณ โดยไอ้เจ้าพลังดังกล่าวมันยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดภายในโรงเรียนคาราสึโมริด้วยนะครับ จนกลายเป็นเรื่องเล่าประจำโรงเรียนไปอย่างต้นซากุระที่บานผิดฤดูหรือป่าที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นกลางสนาม ซึ่งด้วยเหตุนั้นครับฮัสมะที่ทราบอยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นเขาจึงก่อตั้งเหล่า Kekaishi ขึ้นมา ให้ทำหน้าที่ปกป้องคาราสึโมริจากภูตผีวิญญาณมากมาย ซึ่งณปัจจุบันนี้หน้าที่ของผู้ผนึกมารมันได้ตกเป็นของนักเรียน2คนครับจากตระกูลยูคิมุระและโยชิโมริ คนจากตระกูลซูมิมุระทั้งสองต้องรับบทเป็นนักเรียนในตอนกลางวันก่อนจะกลายมาเป็นผู้ผนึกมารในตอนกลางคืน ขับไล่เหล่าอายาคาชิออกไปจากเขตโรงเรียนทว่ายิ่งเวลาผ่านไปผู้ผนึกมารทั้งสอง ก็ต้องพบกับสิ่งแปลกมากยิ่งขึ้นครับทั้งเหล่าอายาคาชิเอง รวมถึงปริศนาสิ่งที่มันซ่อนอยู่ด้านใต้คาราสึโมริแห่งนี้ด้วย หน้าที่ของผู้ผนึกมารนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกสืบทอดมาจากฮาซามะครับตัวเขาเป็นชายที่มีความสามารถสูงมากรับรู้ถึงพลังของตนเองได้ตั้งแต่ยังเด็กทำให้ตัวฮาซามะฝึกฝนศาสตร์การขจัดมารมานับตั้งแต่ตอนนั้นและไม่ใช่แค่ในด้านความสามารถเท่านั้นครับตัวฮาซามะยังทราบด้วยว่า ไม่ใช่อายาคาชิทุกตนจะชั่วร้ายกลับกันมนุษย์บางคนอาจจะน่ากลัวได้ยิ่งกว่านั้นมาก มันเลยทำให้ฮาซามะตั้งกฎไว้ว่าตัวเขาจะคอยดูแลความสมดุลไม่ยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป เดินทางร่อนเร่ไปทั่วญี่ปุ่น กระทั่งถูกผู้นำตระกูลคาราสึโมริจ้างให้มาขจัดอายาคาชิที่คอยมารังควานทว่ายิ่งเวลาผ่านไปตัวฮาซามะก็อ่อนแอลงครับเขาทราบว่าตัวเขาเองคนเดียวไม่สามารถปกป้องคาราสึโมริไว้ได้ด้วยเหตุนั้นเขาเลยก่อตั้งเป็นเหมือนกับสำนักครับ สำหรับผู้ที่จะรับหน้าที่ปกป้องคาราสึโมริต่อพร้อมกับส่งมอบเทคนิคต่างๆของตนเองให้ด้วย ซึ่งในสมัยก่อนผู้รับหน้าที่ Kekaishi มีอยู่หลายตระกูลมากๆทว่ามันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในจนกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างตระกูลล้างบางกันไปทั่วทำให้จำนวน Kekaishi มีน้อยลงมากๆกระทั่งในปัจจุบันครับที่เหลืออยู่แค่2ตระกูลเท่านั้นซูมิมุระยุกิมุระ ซึ่งน่าเศร้ามาก แม้จะเหลือกันอยู่แค่นี้ก็ตามทว่าทั้งสองตระกูล ก็ยังคงไม่ลงรอยกันอยู่ดี หลักๆคือผู้นำทั้งสองชอบเขม่นกันไปมาครับจนกระทั่งในยุคของโทคิเนะและโยชิโมริ ที่ทั้งคู่ได้กลายเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปมากกว่านั้น เทคนิคที่เหล่าผู้ผนึกมารใช้มันคือสิ่งที่เรียกกันว่าวิชาเขตแดนวิถีฮาซามะฮาซามะริวเคไคจุสุเป็นวิชาที่ตัวฮาซามะสร้างขึ้นมา โดยอาศัยจากการควบคุมพื้นที่เป็นหลักทำให้สามารถรับมือกับอายาคาชิได้ทุกรูปแบบซึ่งโดยพื้นฐานแล้ววิชาผนึกนี้มันจะประกอบไปด้วย6เทคนิคด้วยกันครับล้อมที่เป็นการระบุเป้าหมายหรือจุดหมายที่ต้องการสร้างผนึกวางเป็นการเริ่มวางตำแหน่งของตัวผนึกผนึกที่เป็นการสร้างผนึกขึ้นมาณจุดบริเวณที่ต้องการปลดเป็นการยกเลิกผนึกที่ถูกสร้างขึ้น และสลายเป็นการขจัดทำลายทุกอย่างได้ในตัวผนึกเป็นผุยผงที่จะถูกตามด้วยเทคนิคสุดท้ายห่วงสวรรค์ ที่เป็นการเปิดประตูทางเชื่อมดูดเศษของเหล่าอายาคาชิกลับภพภูมิเดิมซึ่งนอกจากพื้นฐานพวกนี้แล้วมันก็ยังมีลำดับขั้นของเทคนิคอื่นอีกที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจของผนึกพื้นที่พลังและสมาธิอย่างเซ็กไค เป็นวิชาที่มีไว้สำหรับทำลายผนึกของผู้อื่นเทคนิคระดับผู้เชี่ยวชาญเซ็กไคเมื่อกี้ตัว S นะครับอันนี้ตัว Z เซกไคอันนี้มันคือการสร้างพื้นที่รอบตัวผู้ผนึกมารครับคลุมทั้งตัวเอาไว้ให้เหมือนกับม่านพลังที่จะลบล้างการโจมตีของศัตรูได้พูดง่ายๆมันคือมุกเกนครับที่ทุกอย่างไม่ได้ช้าลงแต่มันคือการลบพื้นที่รอบข้างออกไปเลยหรืออีกเทคนิคนึงคือมูโซเป็นเทคนิคที่มีไว้สำหรับเสริมพลังครับทำให้เร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้น แต่การจะใช้เทคนิคดังกล่าวได้จิตใจของผู้ใช้มันต้องอยู่ในสถานะว่างเปล่าเท่านั้น หรือไม่ก็เทคนิคระดับสูงสุดครับชินไค เป็นการใช้ผนึกสร้างเขตแดนที่แยกมิติออกจากโลกแห่งความเป็นจริง ที่ภายในชินไคนั้นเนี่ยผู้สร้างเขตแดนสามารถทำทุกอย่างได้เลยเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับพลังของพระเจ้ามากที่สุดแล้วในเรื่องมีแค่2คนครับที่ใช้ได้ ตัวฮาซามะและโยชิโมริของเรา โดยความแข็งแกร่งของตัวผนึกมันจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับทั้งขนาดของผนึกที่หากเราสร้างผนึกขนาดเล็กเป็นกล่องเล็กๆตัวผนึกมันก็จะแข็งทำลายยากแต่ถ้าหากเราสร้างใหญ่มันก็จะยวบคงสภาพไม่ได้แต่ทางนั้นทางนี้มันก็ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องขนาดผนึกที่ตายตัวแต่อย่างใดนะครับส่วนใหญ่แล้วขนาดของผนึกที่จะสร้างมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และพลังของตัวผู้ผนึกมารเอง จะสร้างล้อมอายาคาชิทั้งตัวไว้เลยก็ได้ที่มันอาจจะมาพร้อมกับข้อเสียคืออาศัยพลังวิญญาณสูงมากๆเป็นแบบที่โยชิโมริทำหรือไม่ก็เป็นการสร้างเฉพาะตำแหน่งก็ได้ผนึกแค่ขาแขนทำลายไปส่วนไปส่วนไปแต่ก็ต้องอาศัยสมาธิและความแม่นยำที่สูงมากๆเป็นแบบที่โทคิเนะทำ ด้วยความที่เธอมีพลังวิญญาณน้อยกว่าเธอเลยต้องใช้มันอย่างฉลาดครับไม่เหมือนโยชิโมริที่ล้อมๆแม่งไปเลย ภายในตัวมังงะการผนึกมันถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆครับ เราสามารถใช้มันได้ทั้งเป็นการโจมตีการป้องกันและ utility สิ่งอำนวยความสะดวกภายในเรื่องมีการแบ่งประเภทของผนึกไว้ด้วยนอกจากเทคนิคพื้นฐานที่ผมบอกไปแล้ว มันก็จะมีแบบหอก หรือเป็นแบบที่โทคิเนะทำมันเป็นการใช้ผนึกขนาดเล็ก ที่จะขยายตัวออกอย่างเร็วมากๆจนกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทิ่มแทงเหล่าอายาคาชิส่วนอีกประเภทหนึ่งมันคือผนึกหลายชั้น ผนึกชนิดนี้ตามหลักการแล้วมันคือการโจมตีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วครับโดยการสร้างผนึกขึ้นมาหลายชั้นทำให้พวกศัตรูใช้เวลานานในการทำลายผนึกทั้งยังเป็นการเพิ่มพลังทำลายล้างด้วยในตอนที่ผู้ใช้สลายผนึกมันคือเทคนิคครอบจักรวาลครับ ใช้สู้ก็ดีป้องกันก็ดีอย่างไรก็ตามการใช้ผนึกแบบนี้ มันก็อาศัยพลังสูงมาก มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ใช้ได้อย่างชำนาญโยชิโมริแล้วก็มาซาโมริพี่ของเขา ส่วนนอกจากนี้มันก็คือการสร้างผนึกสำหรับการเป็น utility ไม่ก็เพื่อเป็นการป้องกันครับสร้างเป็นกำแพงเป็นลิฟต์ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับเหยียบใช้ในการเคลื่อนที่อย่างไรก็ตามผนึกทั้งหมดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ด้วยผู้ผนึกมารเพียงแค่คนเดียวทว่ามันยังมีผนึกประเภทหนึ่ง ที่ต้องอาศัยผู้ผนึกมารมากกว่าหนึ่งถึงจะสามารถสร้างได้ผมเรียกมันว่าผนึกฐาน4ทิศ มันเป็นการสร้างผนึกที่ต้องอาศัยผู้ผนึกมารทั้งหมด 4 คนครับ อยู่ในตำแหน่งตามฐานทั้ง 4 ของตัวผนึก แล้วค่อยร่วมกันสร้างเป็นผนึกขึ้นมาในคราวเดียวทำให้ผนึกนั้นมันแข็งแกร่งมากๆ จากที่เราเห็นตัวผนึกธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะดูใสๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวผนึกสีทิศนี้มันจะเป็นสีดำไปเลย โดยทั่วไปแล้ว หน้าที่ของผู้ผนึกมารมันก็คือการกำจัดอายาคาชิที่เข้ามาในอาณาเขตครับ ทว่าความจริงแล้ว รายละเอียดของตัวหน้าที่มันก็มีเยอะกว่านั้นมาก ที่นอกจากพวกเขาจะต้องกำจัดอายาคาชิ พวกเขายังต้องป้องกันไม่ให้มนุษย์ธรรมดาได้รับอันตราย หรือร่วงรู้ความลับการมีอยู่ของสิ่งเหนือธรรมชาติพวกนี้ด้วย และแน่นอนในการต่อสู้ มันย่อมทำให้เกิดความเสียหายของสิ่งรอบข้างใช่ไหมครับ ในสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีปัญหามาก ทว่าในตอนนี้ในตอนที่พื้นที่มันมีโรงเรียนตั้งอยู่ มันเลยทำให้หนึ่งในหน้าที่ของผู้ผนึกมารคือต้องใช้พลังของตนเองซ่อมแซมโรงเรียนจากการต่อสู้ครับ ในวิชาผนึกมารมันมีอยู่คาถาหนึ่งชูฟูคุ เป็นคาถาที่มีไว้ซ่อมแซมสิ่งที่เสียหาย คือต้องรับคำสั่งจากท่านอุโระ ตัวเขาเป็นเจ้าที่เป็นเทพประจำดินแดนครับ แต่ก่อนคาราสึโมริมันเป็นพื้นที่ของเขาทว่าฮาสมะก็ได้ไปทำข้อตกลงด้วย จนท่านอุโระได้ยกพื้นที่ตรงนี้ให้ การทำงานของผู้ผนึกมารในตอนแรก ในตอนที่พวกเขาเพิ่งรับหน้าที่ ผู้ผนึกมารจะมีคู่หูด้วยนะครับ เป็นอสูรรับใช้ ที่จะคอยช่วยเหลือ ป้องกัน และให้คำแนะนำ อย่างสำหรับ2ตระกูลนี้ อสูรรับใช้ของพวกเขาเนี่ยเป็นวิญญาณหมาป่า ฮาคุบิ และมาดาราโอะ หน้าที่หลักๆของ2ตัวนี้ คือการช่วยบอกตำแหน่งของอายาคาชิให้ผู้ผนึกมารได้รู้ครับ รวมถึงช่วยในการกำจัดบ้างเป็นบางครั้ง โดยทั้ง2ตระกูลจะเก็บกระดูกเอาไว้ในบ้านหมาครับ ผนึกอยู่ในหินทำให้ถึงพวกมันจะโดนโจมตีจนสลายไปในการต่อสู้ พวกมันก็ยังคงสามารถกลับมาได้อยู่ดี อย่างไรก็ตามครับ ในโลกของผู้ผนึกมาร ตัวผู้ผนึกมารไม่ใช่คนเดียว ที่มีหน้าที่คอยกำจัดอายาคาชิ ทว่ามันมีองค์กรขนาดใหญ่องค์กรหนึ่งที่ดูแลเรื่องนี้ด้วย พวกเขาคือองค์กรแห่งเงา The Shadow Organization เป็นกลุ่มที่รวบรวมผู้มีพลังพิเศษเอาไว้ในที่เดียวครับ ไม่ว่าพวกเขาจะมีพลังเป็นอะไร ขอแค่มีเป้าหมายเดียวกันก็พอ ตัวมันถูกก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อ 400 ปีก่อน โดยสองพี่น้องตระกูลโอมิ เป็นผู้ที่มีพลังจิต โดยคาดว่าฮาสมะก็อาจจะเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรนี้ด้วย โดยโครงสร้างของตัวองค์กร มันจะถูกแบ่งเป็น 13 ตำแหน่งครับ สูงสุดคือผู้บัญชาการ จากนั้นก็เรียงลำดับ 1-12 เดิมทีตำแหน่งลำดับ 7 เป็นของพี่ชายโยชิโมรินะครับ แต่มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจนทำให้ตัวองค์กรเนี่ยถูกปรับโครงสร้างใหม่หมดเลย อย่างไรก็ตาม นอกจาก 13 ตำแหน่งนี้แล้ว ตัวองค์กรมันก็ยังมีหน่วยย่อยอีกนะครับ มีอยู่ 2 หน่วย หน่วยแรกคือ Night Troop พวกเขาเป็นหน่วยพิเศษขององค์กรครับ มีไว้สำหรับทำภารกิจลับโดยเฉพาะ พี่ชายของโยชิโมริเป็นผู้ก่อตั้งและหัวหน้าหน่วยดังกล่าว ส่วนอีกหน่วยหนึ่งมันคือหน่วยนักล่าแดนลับแล ชินยูจิฮันเตอร์ พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่คอยออกตามล่าเขตดินแดนต่างๆทั่วโลกครับเพื่อสู่พลังของพวกมัน และคาราสึโมริเป็นหนึ่งในนั้น คือภายในตัวมังงะเนี่ยชินยูจิมันเป็นดินแดนต่างมิติครับที่อยู่ภายนอกแยกตัวเป็นเอกเทศจากโลกความจริงมนุษย์มองไม่เห็นไม่ว่าจะมีพลังวิญญาณหรือไม่ก็ตามการที่เราจะสามารถเข้าไปดินแดนเหล่านี้ได้มันจำเป็นจะต้องมีวิธีการพิเศษซึ่งสาเหตุที่ตัวดินแดนมันเป็นความลับมากขนาดนี้ก็เพราะว่าถึงแม้ชินยูจิมันจะแยกตัวออกจากโลกก็ตามทว่าทางเทคนิคแล้วตัวมันก็ยังตั้งอยู่บนโลกครับ และส่งผลกับความสมดุลของพื้นที่ส่วนหนึ่งบนโลกด้วยเช่นกัน สมมุตินะครับมันมีแดนลับแลแห่งหนึ่งตั้งอยู่ภายในป่าถ้ายิ่งแดนลับแลนั้นอ่อนแอลงป่าในโลกความเป็นจริงที่มันตั้งอยู่ก็จะยิ่งอ่อนแอลงด้วยเช่นเดียวกันจนสุดท้ายก็อาจจะแห้งตายไปเลยก็ได้ทำให้การที่เราจะเข้าไปในแดนลับแลแห่งนี้ได้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆครับต้องผ่านศาลเจ้าไม่ก็ใช้วัตถุพิเศษที่เกี่ยวข้องหรือไม่ก็ได้รับอนุญาตจากเทพประจำเขตแดนซึ่งแดนลับแลหลักๆที่อยู่ภายในเรื่องมันคือคาราสึโมริกับโคคุโบโรมันคือดินแดนที่อายาคาชิกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่นะครับ พูดถึงอายาคาชิภายในตัวเรื่องมันก็หมายถึงพวกโยไคนั่นแหละครับพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติชอบออกมาโลดแล่นในโลกมนุษย์เฉพาะเวลากลางคืนมีรูปร่างและพลังที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่แค่สร้างความรำคาญจนถึงมีความเป็นไปได้ที่สามารถทำลายได้ทั้งเมืองเลย ซึ่งอายาคาชิพวกนี้มันก็มีทั้งแบบที่ไม่มีความคิดและแบบที่มีความคิดครับพวกที่ไม่มีความคิดเนี่ยไม่ค่อยอันตรายมากเท่าไหร่แต่กับไอ้เจ้าที่มีความคิดนี่สิตัวปัญหา ที่เมื่ออายาคาชิมันมีความคิดนะครับสัญชาตญาณแรกของพวกมันคือต้องการแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทำให้อายาคาชิพวกนี้มันคือพวกที่โดนพลังของคาราสึโมริดึงดูดมามากที่สุดโดยเชื่อกันว่าเป้าหมายสูงสุดของพวกมันคือการได้เป็นมนุษย์ครับอิงจากเรื่องที่พวกอายาคาชิที่แข็งแกร่งมากๆพวกมันมักจะอยู่ในร่างมนุษย์แทนไม่ค่อยเผยตัวจริงสักเท่าไหร่ ซึ่งต้นกำเนิดที่แท้จริงของพวกอายาคาชินั้นมันเชื่อกันว่าเดิมทีแล้วพวกมันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดามาก่อนครับอย่างตัวคู่หูหมาป่าของผู้ผนึกมาร เดิมทีพวกมันก็เป็นหมาป่าธรรมดามาก่อนเป็นหมาป่าภูเขาชื่อหมาป่าฮอนชูกระทั่งพวกมันได้ตายไปทว่าไม่ทราบด้วยเหตุผลใดเหมือนกันวิญญาณของพวกมันกลับไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ทำให้พวกมันต้องร่อนเร่ไปทั่วโลกมนุษย์ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนกลายเป็นอายาคาชิทว่าอย่างไรก็ตามใครที่ชอบเรื่องพวกโยไคอะไรแบบนี้นะครับน่าจะทราบกันดีว่าพวกมันไม่ได้มีแค่สัตว์เท่านั้นแต่โยไคบางตัวมันอาจจะเป็นสิ่งของมาก่อนอันนี้ในเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน สิ่งของบางอย่างถ้าพวกมันได้รับความรู้สึกความเกลียดชังความรักมากพอพวกมันก็จะกลายเป็นอายาคาชิได้เหมือนกัน โดยทั่วไปแล้วอายาคาชิมันจะถูกแบ่งเป็น8ประเภทครับตามรูปร่างของพวกมันเองนั่นแหละ1คือแบบปกติเป็นอายาคาชิทั่วไปเลยมีพลังไม่มากนักเป็นศัตรูหลักที่ถูกดึงดูดโดยคาราสึโมริมีทั้งแบบพืชสัตว์หรือไม่ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ให้คิดซะว่ามันเป็นการเรียกแบบรวมๆก็ได้ครับประเภทที่2คือรูปแบบมนุษย์อายาคาชิเหล่านี้พวกมันเป็นพวกที่แข็งแกร่งมากๆครับ ไม่ว่าจะจากพลังดิบของพวกมันเองที่สามารถแปลงร่างไปมา ช่วงหนึ่งมันอาจจะดูเป็นมนุษย์ที่ไม่มีพิษมีภัย แต่ในวินาทีต่อมามันอาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือดไปแล้วก็ได้ทว่าสิ่งที่ทำให้อายาคาชิประเภทนี้อันตรายมากจริงๆมันก็คือความสามารถในการวางกลยุทธ์ครับโดยทั่วไปถึงอายาคาชิจะมีความคิดแต่ความคิดเหล่านั้นมันก็เป็นแค่เรื่องพื้นฐานเท่านั้นครับ ไม่สามารถวางแผนหรือทำอะไรที่มันเป็นระบบได้ต่างจากอายาคาชิประเภทมนุษย์ที่พวกมันสามารถใช้กลยุทธ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีเห็นบ่อยที่สุดก็คือการปลอมตัวกลบกลิ่นอายของตนเองแทบจะ 100% ประเภทที่ 3 คือแมลงครับเป็นอายาคาชิลำดับต่ำมากๆที่ไม่มีความคิดและมักถูกควบคุมได้ง่าย 4 คือหมาป่าฮอนชู คู่หูของพวกผู้ผนึกมาร 5 โอนิพวกยักษ์ 6 เทนงูเป็นอายาคาชิแบบบริสุทธิ์ประเภทเดียวที่ไม่กลัวแสงแดด 7 คือพวกมังกรเป็นอายาคาชิที่ทรงพลังมากที่สุดแล้วครับเดิมอาศัยอยู่ในแดนลับแลไม่ค่อยออกมาสุงสิงมากเท่าไหร่ทำให้พวกมังกรถือว่าเป็นสิ่งที่หายากมากๆแล้วก็สุดท้ายประเภท 8 อายาคาชิมิจิริหรือพวกลูกครึ่งพวกเขาคือมนุษย์ที่มีเลือดของอายาคาชิไหลเวียนอยู่ด้านใน ทำให้สามารถใช้พลังของอายาคาชินั้นๆได้มีตั้งแต่หมาป่ายักษ์แมวจนถึงมังกรทว่าการใช้พลังของอายาคาชิมันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนและรวมถึงความมุ่งมั่นอย่างมากด้วยไม่งั้นพวกเขาก็อาจจะโดนคลื่นของอายาคาชิควบคุมได้ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเกนชิชิโอะเขาเป็นลูกครึ่งหมาป่าครับและโดยส่วนมากแล้วพวกลูกครึ่งพวกนี้จะอยู่ภายใต้การปกครองขององค์กรแห่งเงา หนึ่งในศัตรูที่อันตรายที่สุดของเหล่าผู้ผนึกมาร คือเหล่าโคคุโบโรครับพวกเขาเป็นกลุ่มของอายาคาชิที่ทรงพลังมากๆรวมตัวกันด้วยเป้าหมายเดียวนั่นคือการแย่งพลังภายใต้คาราซึโมริเพื่อช่วยเจ้าหญิงของพวกเขาส่วนมากคิดแบบนั้นแต่มันก็ยังมีบางส่วนเหมือนกันที่เข้ากลุ่มมาเพื่อความสนุก โดยตัวองค์กร มันจะถูกแบ่งออกเป็น8หน่วยครับมีเจ้าหญิงเป็นผู้นำเธอเป็นอายาคาชิจิ้งจอกเก้าหางมีเบียคุเป็นมนุษย์ผู้ควบคุมปีศาจแมลงทำหน้าที่เป็นหัวหน้างานเป็นโฟร์แมน มีหน่วยวิจัยหน่วยพิเศษ2หน่วยหน่วยกิจการทั่วไปหน่วยข่าวกรองและก็หน่วยมือสังหารที่นำโดยคางูโร่ อีกหนึ่งอายาคาชิที่อันตรายและ iconic มากๆ มาถึงคำถามสำคัญที่สุดครับข้างใต้คาราสึโมริมันมีอะไรกันแน่ทำไมพวกอายาคาชิต่างอยากได้มันกันนัก คำตอบด้านใต้นั้นมันมีเด็กอยู่ครับ AKA เป็นผู้ที่มีขุมพลังวิญญาณแทบจะไม่มีที่สิ้นสุดเด็กคนนี้หรือต้องพูดว่าเทพเจ้าประจำถิ่น เขาคือจูชินมารุเป็นลูกชายของฮาซามะครับที่มีกับเจ้าหญิงตระกูลคาราสึโมริ ที่ผมเล่าไปว่าตัวเจ้าตระกูลได้เรียกฮาซามะมาเพื่อจัดการกับเหล่าอายาคาชิที่มารังควานแท้จริงแล้วอายาคาชิพวกนั้นมันเป็นฝีมือของเจ้าหญิงครับตัวเธอมีความสนใจในเรื่องนี้เหมือนกับฮาซามะทำให้ทั้งสองสนิทกันอย่างรวดเร็วจนในที่สุดก็พัฒนากลายเป็นความรัก ทว่าเมื่อหัวหน้าตระกูลทราบเรื่องความสัมพันธ์นี้ เขาก็ได้ไล่ฮาสมะออกไปครับ ในตอนแรกฮาสมะโกรธมาก ต้องการแก้แค้น เขาคิดใช้เขตแดนใกล้เคียง ทำให้ลูกของตัวเองแข็งแกร่งมากๆ ทว่าก่อนจะได้ทำเช่นนั้น ตัวฮาสมะได้เห็นวิญญาณของคนรักตัวเองซะก่อนครับ เธอได้พาเขากลับไปที่ปราสาทคาราสึโมริ ทำให้พบว่าผู้คนที่อยู่ที่นั่น ได้เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว เหลือเพียงแต่จูชินมารุลูกของเขาเท่านั้น โดยฮาสมะเขาทราบว่าทุกอย่างมันเป็นฝีมือของจูชินครับ ลูกของเขา ได้ดูดพลังชีวิตของทุกคนรอบข้างไปจนหมด รวมถึงแม่ตัวเองด้วย ซึ่งเพื่อทำตามความปรารถนาของภรรยาตนเองฮาสมะจึงต้องหาทางเลี้ยงดูลูกชายของเขาให้ปลอดภัย ซึ่งไม่นานครับหลังจากที่ตัวฮาสมะพาลูกชายออกมา ปราสาทคาราสึโมริก็โดนอายาคาชิทำลาย ซึ่งในตอนแรกตัวฮาสมะ เขาได้หาทางผนึกพลังของลูกของเขาครับ ใช้พวกเครื่องรางหรือยันต่างๆที่มี ทว่ามันก็ไม่สามารถควบคุมพลังดูดชีวิตของลูกของเขาได้ทำให้ฮาสมะต้องแยกลูกตัวเองออกจากสังคม ห้ามไม่ให้มนุษย์คนใดนอกจากเขาเข้าใกล้เป็นอันขาด มีเพียงแต่อายาคาชิรับใช้เท่านั้นครับ ที่พอสามารถเข้าใกล้ได้ คอยเลี้ยงดูปูเสือจูชินมารุ ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปอายาคาชิเหล่านั้นก็ไม่สามารถทนพลังลูกของเขาได้เช่นเดียวกัน ทำให้เสียการควบคุมจนในสุดท้ายก็ตัวระเบิดราวกับว่าอายาคาชิเหล่านั้นไม่สามารถรับพลังของลูกของเขาได้ โดยตัวฮาสมะเขาไม่เคยบอกลูกตัวเองนะครับว่าตนเป็นพ่อ เขาบอกจูชินแค่ว่าตนเป็นคนรับใช้ และพวกผนึกต่างๆที่เขาสวมอยู่ มันเป็นเครื่องแต่งกายของขุนนาง โดยเมื่อเวลายิ่งผ่านไปเรื่อยๆฮาสมะก็พบว่าพลังของลูกเขาเนี่ยมันเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ฮาสมะเลือกที่จะหยุดการเติบโตของลูกตัวเองไว้ อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้ผลอยู่ดี สิ่งที่ฮาสมะทำมันแค่หยุดการเติบโตของร่างกายเท่านั้น แต่พลังมันยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดตัวฮาสมะก็ตัดสินใจว่าตัวเขาจะผนึกลูกตัวเองในเขตแดนแบบพิเศษ ชินไค ขอความช่วยเหลือจากเจ้าที่อูโระทำให้ท่านมอบคาราสึโมริให้ ก่อนจะสร้างชินไคขึ้นมาใต้ดิน และขังตนเองกับลูกไว้ภายในนั้น ซึ่งแน่นอนครับมันไม่สำเร็จ พลังของจูชินมารุมันยังคงเพิ่มต่อไปเรื่อยๆ แม้เวลาจะผ่านไปมากกว่า 500 ปีแล้ว จนในที่สุดพื้นที่บริเวณคาราสึโมริแห่งนี้ มันก็กลายเป็นที่ตั้งของโรงเรียนไป โดยเพื่อจะป้องกันลูกของตนเองจากอายาคาชิ ตัวฮาสมะได้สร้างสำนักผู้ผนึกมารขึ้นมา มอบหน้าที่ให้เป็นผู้คุ้มครองดินแดนแห่งนี้แทนเขา สาเหตุที่พวกอายาคาชิได้รับพลังมากขึ้นเมื่อมาคาราสึโมริ มันก็มาจากที่ตัวจูชินมารุเขาเป็นเด็กครับ เพราะงั้นเวลาเห็นอะไรที่มันทำให้เขาสนุก เขาก็อยากเล่นด้วย และการเล่นนั้น มันก็คือการมอบพลังให้นิดหน่อย ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ตัวฮาสมะต้องยอมรับครับ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าขืนปล่อยให้ตัวจูชินมารุโตไปมากกว่านี้ มันก็มีโอกาสสูงมากที่พลังที่เขามี มันจะควบคุมเขา เปลี่ยนจูชินมารุให้กลายเป็นคนชั่ว ทว่าในบรรดาผู้คนและอายาคาชิมากมาย ผู้ที่จูชินมารุสนใจมากที่สุด เขาคือโยชิโมริครับด้วยความที่ทั้งสองมีอะไรคล้ายกัน ลักษณะนิสัยแบบเด็กๆเหมือนกัน ชอบความโผงผางไม่คิดอะไรเยอะ และการที่โยชิโมริไม่กลัวจูชินมารุ มันก็ได้ทำให้เขาได้รับพลังจากคาราสึโมริครับ ที่เมื่อพลังของคาราสึโมริมาร่วมกับพลังดั้งเดิมของโยชิโมริที่มันมีมหาศาลมากอยู่แล้ว มันก็ได้ทำให้ตามคำบอกของฮาซามะนะครับ ในตอนที่ตัวโยชิโมริอยู่ภายใต้เขตแดนของคาราสึโมริ หรือในตอนที่มีจูชินมารุอยู่ด้วย มันก็แทบจะไม่มีสิ่งใดสามารถต่อกรกับโยชิโมริได้เลย นั่นเป็นทั้งหมดของ Kekaishi ครับผู้ผนึกมารเคยดูกันไหมครับ สามารถคอมเมนต์ได้ ส่วนใครมีมังงะเก่าๆอยากให้ผมลองทำก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้ หรือไม่ก็ไปโพสต์ใน Discord ส่วนตัวแนะนำอย่างหลัง ถ้าคอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์มันจะถูกดันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าฟังมาถึงขนาดนี้ก็ฝากกด sub ให้ด้วย สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.